tang đó nă đi tất cả mọi người rồi tới mọi người tất cả mọi người tất cả ăn ăn đỏ vậy đỏ nó là <cười> <cười> đồng này <mà> đồng. <laughs> กากองคือกระอเงินซามนาทีคือกระเจาอาหารยามเที่ยงโอ้ยเผอฮานดึกคักเลยน้อเลาะทายกูจาเบิง ทหารต่วยังถ่องจะร้อยเฉยมาเต็มถ่องตัวสับแมนคลิปกอือบอแมนดูนี่แมนดูนี่คลิปกือเกิงเสีย เสียงลยเนี่ยน,น่าเลยเนี่ตริงตริงคือไม่เห็นหรอกก็ใส่เพลงใส่เครงเสียงเก่านาทีแล้วเก่าวิแล้วลองมีนาทีครับก็เช่านาทีเถ้ะหลอกหลอกกองนี่หลอลกเลยมันแก้วเด้ออันนี้เด้อ กระเจียวปากเลยก็ได้เมื่อยสีวิตบ้านนอกลกมันแล้วก็กินเขาเทียงก็มาลอยกองก็ได้ เย็มแล้วดองเกาเกาวีจบแล้วคลิปเย็มแล้วตอน <c oughs> <c oughs>